ป้ายไฟชูไว้นะครับให้เอาให้คุ้มนะครับ ไหนๆทำมาแล้วคนอื่นก็ทำ1,200ไอ้นี่ทำ2,000มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะน่ะ ล้อเล่งล้อเล่ง หลังจากที่ดูน้องๆทุกคนมาเนี่ยก็นั่งนับอายุ พงพัฒน์ไอ้น้องเราเนี่ยพงพัฒน์คนแรกเนี่ยหนุ่มเสกน้องเราแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆมันเด็กลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆถึงกุญแจซอน เฮ้ยเราแก่สุดเลยนะเนี่ย จุ้ยบอกว่าห้ามเล่นเรื่องอายุ มันไม่เล่นไม่ได้แล้ว คือถ้าผมไม่มาเนี่ยนกเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แก่ที่สุดในคอนเสิร์ตครั้งนี้ พี่รู้สาเหตุแล้วนะว่าทำไมนกเรียกพี่มา มันต้องการหาคนมารับช่วงนะฮะ นกเป็นคนที่แต่งเพลงได้โรแมนติกมากๆมากจนแบบส่งเพลงมาให้ผมนี่เอาเลยนกเอาเลยแล้วเพลงนี้ขอให้เป็นเพลงประจำตัวพี่ต่อไปเลยนะเพราะว่านกเขาชอบแต่งเพลง โรแมนติกนะให้คนอื่นนะเป็นเพลงติดตัวไปเลยเช่นพงษ์พัฒน์ก็มีอีกนงอีกนานไปนะครับส่วนของผมเนี่ยน่าจะเป็นเพลงนี้นะครับหลังจากที่ร้องเพลงของเฉลียงมาตั้งเยอะแยะมากมายเนี่ยแล้วมาร้องเพลงของนกเพลงนี้รู้สึกจะโดนใจมากเป็นเรื่องของคนที่ พิการทางสายตาเป็นเรื่องราวของคนตาบอดอีกแล้ว ซึ่ง ไม่รู้ไปผูกพันอะไรนักหนานะครับแต่รู้สึกว่าทุกครั้งที่ผ่าน โรงเรียนสอนคนตาบอดเนี่ยผมจะ มองหาดอกชบา ไม่รู้เขาปลูกหรือเปล่านะฮะแต่ก็พยายามจะมองหาเพราะว่าเราเคยร้องเอาไว้แล้วทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ตเฉลียงสมัยก่อนนั้นก็จะมี แฟนเพลงคนหนึ่งก็ตาบอดแล้วก็มานั่งฟังกันตั้งแต่ เล่นฟรีคอนเสิร์ตโลกดนตรีเจ็ดสีคอนเสิร์ตนี่ก็มาตลอดเลยนะครับก็เลยรู้สึกมีความผูกพันกับ คนพิการทางสายตานะครับคนตาบอดเพลงนี้นกเขาก็แต่งขึ้นมาเหมือนเป็นภาคสอง เมื่อกี้มีภาคสองของปลายฟ้าแต่เพลงนี้ภาคสองของต้นชบากับคนตาบอดนะครับซึ่งเป็นเพลงที่นก เขียนขึ้นมาแล้วตั้งชื่อไม่เป็น เขียนเป็นแต่เนื้อพอตั้งชื่อแล้วเด๋อมากเลย ชื่อเพลงว่า ความรักของคนตาบอดครับ ลองหลับตานะครับ เธอเดินนำหน้าฉัน ฉันตามติดก้นเธอ จะไปแห่งไหนเราไปกัน แดดร้อนหรือฝนพรำวันหมอกหนา ไม่มีปัญหาเลย แค่มองไม่เห็นเท่านั้นเอง มีคนเกิดสงสัย รักเราเกิดได้ยังไง ไม่เคยได้ซึ้งเห็นแววตา ไม่เห็นลักยิ้มกันเลยสักครั้ง ชอบกันตรงที่ใด อะไรดลใจให้รักกัน เธอขาวหรืออ้วนคล้ำคิ้วดกดำสักแค่ไหน ยังไงฉันก็มองไม่เห็นเธอ เธอรักฉันมากไหมเธออ่อนโยนสักเท่าใด เปิดดวงใจสู่ใจ ทันใดกลับมองเห็น กุมมือก็รู้แล้ว ว่าเธอส่งยิ้มมายังมีสิ่งลึกซึ้งมากมาย ไม่เห็นได้ด้วยตาโดยง่ายได้ ถ้าใครอยากมองเห็น ต้องเปิดประตูหัวใจให้กว้างพอ สิ่งใดก็เห็นได้ด้วยใจ ผมอยากให้ทุกคน หลับตา แล้วมากับใคร ข้างๆลองกุมมือ แล้วนึกถึงความสัมผัส เข้าไปสู่หัวใจ จะเป็นเพลงที่นกเขียนนะครับ เธอขาวหรืออ้วนคล้ำคิ้วดกดำสักแค่ไหน ยังไงฉันก็มองไม่เห็นเธอ เธอรักฉันมากไหมเธออ่อนโยนสักเท่าใด เปิดดวงใจสู่ใจ ทันใดกลับมองเห็น กุมมือก็รู้แล้ว ว่าเธอส่งยิ้มมายังมีสิ่งลึกซึ้งมากมาย ไม่เห็นได้ด้วยตาโดยง่ายได้ ถ้าใครอยากมองเห็น ต้องเปิดประตูหัวใจให้กว้างพอ
สิ่งใดก็เห็นได้ด้วยใจ